ต้อนรับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะ คุณโบสาวสวยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโบครับ นี่สวยจริงๆเห็นแล้วชื่นใจนะ
โอ้โห
แต่ไม่น่าเชื่อขออนุญาตนะครับ เห็นผมสวยดกดำขนาดนี้
เออเป็นยัง
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าก่อนหน้านี้มีปัญหาผมลีบผมแบนผมไม่แข็งแรงเหมือนพี่ชัญญาบอกเหรอฮะ
ค่ะ นั่นน่ะสิ
ถูกต้องค่ะพี่ชัญญาแล้วก็คุณตาเพราะว่าจริงๆแล้วเมื่อตอนเราสมัยวัยรุ่นเรียนมหาวิทยาลัยอะไรประมาณนี้เนาะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ
ครับ
เราทำทุกรูปแบบต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะ
อ่า
ตั้งแต่สมัยวัยรุ่นจนถึงณปัจจุบันเครื่องม้วนผมนะคะ
ค่ะ
เครื่องลอนผมทุกอย่างทำหมดยืดดัดย้อมโอ้ยทำสารพัด
ทุกสิ่งเลย
จริง
ใช่
ครับ
จนวันหนึ่งค่ะ พอเราเริ่มแบบว่าเออทำงานปั๊บแล้วเราต้องทำทรงผมเนี่ยอีกต่างๆ มากมายใช่ไหมคะปัญหาของเรามันก็คือเรื่องเวลาสระผมสระสองรอบนวดหนึ่งรอบพอสระเสร็จสางลงไป
อ่า ครับ
โอ้โห
เป็นไงฮะ
เต็มมือเลยค่ะ
หลุดออกมา
หนึ่งรอบปุ๊บ
ค่ะ
โอ้
สระอีกรอบหนึ่งรอบหลุดอีก
โอ้โห
เศร้าเลย
พอนวดอีก
โอ
หลุด้อีกแล้วก็เต็มฝาท่อเลย
อื้อหือ ครับผม
ค่ะ
อืม
ตันไปหมดน้ำเนื้อนี่ไม่ต้องไหลกันเลย
ค่ะ
ตันยังไม่ว่านะคะ เห็นภาพตอนนี้ไหมล่ะคะคุณตะ
โอ
อุ๊ยนี่
คะ
้ย
ใช่เหรอคะ
คุณโพ
ใช่
โห
คือณตอนนั้นน่ะพอเปลี่ยนแปลงไปปุ๊บเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราสวยนะ แต่เราสวยไม่จบอ่ะ
ค่ะ เออ
แล้วมีคนทักว่าเฮ้ยคล้ายๆหัวล้านเลยอ่ะทำไมผมมันบาง
อ่า อุ้ยเห็นหนังศีรษะเลยเนาะ
ค่ะ
ใช่ค่ะสังเกตตัวเองนะสาวๆค่ะ
อ๋อ
เวลาที่เราเนี่ยทำผมแล้วเวลารอยแสกผมปั๊บเนี่ยผมมันเป็นร่องขาวเยอะๆ
ครับ
เนี่ยแหละ
อืม
ร่องขาวยังไม่ว่าพอรัดผมผมเหลือปลอยนิดเดียว
อันนี้ต้องระวังแล้ว
อ๋อ
มันเริ่มไม่มีความมั่นใจแล้วเรา
ค่ะ
ครับ
รู้สึกว่าว่าเฮ้ยเราแต่งหน้าก็สวยหน้าเนี่ยสวยแบบไหนก็ได้ไปหาหมอก็ได้แต่ผมบางปั๊บหาหมอวันเดียวมันไม่จบนะ
ลำบาก
โอ้เรื่องใหญ่
เออ
ใช่ไหม
นะ
แล้วนี่
พี่เอ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ภาพที่เห็นช่างแตกต่างทำยังไงผมถึงดกดกหนาดำขนาดนี้
อ ค่ะ คือไอตอนที่บอกว่าเราเริ่มรู้สึกแล้วเราเริ่มขาดความมั่นใจแล้วคนอื่นก็
ครับ
ค่ะ
ผมหนาดกดำผมแข็งแรงทำไมเขาดูสวยเขาดูเด็กจัง
ค่ะ
เราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง
ครับ
วิตามินที่ว่าดีฉันซื้อมากินเซรั่มที่ว่าดีฉันซื้อมาใช้
ประโคมเลย อ่า
ค่ะ
เจ็ดวันหนึ่งเดือนเห็นผลทุกอย่างโอ้ยลองมาหมดแล้วทุกอย่าง
เป็นไงฮะ
ค่ะ
มันไม่มีจริงค่ะ
นั่นไง <laughs> ทดลองมาหมดแล้ว
พี่หนูบอกเลยว่าเสียร้อยเสียร้อยเสียล้านหนูเสียหมดนะแต่บอกว่าเฮ้ยมันไม่เห็นผลแล้วทำยังไงอ่ะเราอยากเราอยากใช้อะไรที่มันเห็นผลจริงๆ
อ๋อ ครับ อ่า ครับ
จนวันนึงค่ะนะคะเราก็มาเจอเจอกับพี่ที่บอกว่ารู้จักกันเขาก็บอกว่าเฮ้ยพี่เมื่อก่อนผมพี่มันไม่ได้หนกดำแบบนี้นี่ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นเขาบอกว่าเฮ้ยแกฉันน่ะใช้ตัว
ครับ
Revive Thickening Hair Serum
อ่านี่
อ๋อ
เราก็ถามว่าพี่มันคืออะไรก็ทุกวันเนี่ยเวลาเธออะสุขภาพเธอกินอาหารเสริมแต่เวลาเรื่องผมเนี่ยเธอก็ต้องสระผมไปด้วยแล้วเธอก็ให้มันบำรุงไปด้วยแล้วผมมันก็ดำมันแข็งแรงมันหนามาก
ครับ อืม ครับ
ไอ้เราก็บอกจริงเหรอพี่ไอ้เราก็เห็นเขาบอกพี่อะใช้มานานแล้วใช้มา
อืม
อืม
จนประมาณว่าสามปีแล้วนะจ๊ะเราก็
ครับ
ค่ะ
เลยบอกว่าไอ้เจ้าขวดเนี้ยขวดเนี้ยเขาเรียกว่าเซรั่มขวดดำ
ครับผม
เราก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเป็นแบบนี้เคยซื้อมาแพงกว่านี้แล้วทำไมตัวนี้ฉันจะซื้อไม่ได้
อ่า เอ
นี่
เอ
อเลยตัดสินใจลองเลย
อ คือต้องใช้คำนี้ถูกค่ะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วมันเป็นตัวเซรั่มที่ต้องบอกเลยว่ามันเป็นส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติทั้งหมด
อ
ค่ะ
มันไม่มีสารเคมีใดๆ
า โอ๊ย ดีจัง
มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่มันจะทำให้ผมของเราเนี่ยหนาแล้วก็ดกดำแล้วก็แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น
คืออะไรครับ?
นั่นก็คือสารสกัดจากตัว loquat leaf มันจะเป็นตัวสารสกัดจากตัวพืชพืชที่มันมีเรื่องของการสารต้านทานอนุมูลอิสระเยอะมากแล้วมันก็จะสร้างการฟื้นฟูคือผมของเราเนี่ยเวลาที่หลุดร่วงค่ะคุณตาเขาบอกมันเกิดจากตัวหนังศีรษะมันไม่ได้เกิดจากตัวที่เป็นเส้นผมก่อนนะเพราะ
อา อ๋อนี่ๆ ๆ ๆ ครับ ครับ อืม อ๋อ
ค่ะ
หนังศีรษะเราแข็งแรงปั๊บผมมันออกมามันจะแข็งแรงพอมันแข็งแรงเสร็จปั๊บมันจะหนามันจะดำมันจะแบบว่าพองฟูเอ
อ๋อ เนาะ อา เราเน้นบำรุงเน้นบำรุง
อ คือเน้นบำรุง
ค่ะ
ครับผม
แต่ไม่ได้อะไรเยอะแยะเลยแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็มีสารสกัดจากธรรมชาตินะคะต่างๆทั้งหมดเลยเนาะวันนี้นะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวนะคะไข่มุกนะคะเอ่อเป็นไข่มุกดำตาชีฮิค่ะแล้วก็จะเป็นไข่ปลาคาเวียร์สารสกัดจากเห็ดทัฟเฟิล
ครับ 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 โอ้โฮ
พวก
ค่ะ
ใส่
นี้เนี่ยบำรุงล้ำลึกมากอันคือต้องบอกก่อนว่าเจ็ดวันหนึ่งเดือนมันไม่มีอยู่จริงค่ะคุณผู้ชมเราต้องแบบว่าอดใจแล้วก็ทนรอมันสักนิดหนึ่งเพราะว่าตัวผมเนี่ยกว่ามันจะยาวได้มันยังต้องใช้เวลาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเรากดลงไปดึงขึ้นไปเสร็จใช่ไหมคะแล้วเราก็ drop ลงไปที่มือแล้วพอ
ครับ ครับ เออ ใช่ ครับผม ครับ
drop เสร็จปุ๊บเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บขยี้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 คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นรูปตอนนี้มาผมดำและสวยไปไหนมันสวยตั้งแต่ศีรษะจะหลดถึงปลายเท้าเลยค่ะ
นวดเขาหน่อย นี่ไง โอ้โฮ ความมั่นใจมันมาเลย
ค่ะ
ทีนี้หลายคนบอกว่าถามนิดหนึ่ง
อืม
ใช้อย่างเงี้ยพี่กลัวแพ้จังเลย
ค่ะ
มันจะแพ้ไหมเนี่ย?
ไม่แพ้โบต้องบอกว่าถ้าคุณกล้าเปิดใจคุณจะได้ความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาแล้วคุณจะสวยแบบหน้าเด็กมากเพราะผมดำหนาแข็งแรงดีทั้งหมดเลยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมดค่ะไม่มีสารเคมีนะคะ
ครับ
confirm เลยว่าใช้แล้วไม่มีคำว่าแพ้เพราะว่าคนที่เขารีวิวเนี่ยคนดูสิเห็นไหมคนใช้กันเต็มไปหมดเลยค่ะแล้วเห็นผลทั้งหมดด้วยอ่ะก่อนที่จะบอกว่าตัดสินใจเอายังไงดีหุยวันนี้ซื้อหนึ่งแถมสองนะคะ
โอ้โฮ ครับ คุ้ม
ค่ะ
เซรั่มขวดดำสองขวดได้แชมพูไปอีกหนึ่งขวด
มาก ครับ
ผมมันจะดกดำมันจะหนาถ้าคุณไม่อยากแก่ก่อนวัยถ้าคุณไม่อยากหัวล้านถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาอะไรนะจ๊ะบอกเลยว่าจัดเลยค่ะผมเมื่อก่อนเนี่ยเวลารัดผมจะเป็นแบบนี้
อืม นี่ อา เป็นไฟน้อยหนึ่ง
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมมัน
อานี่ครับ
ไหน
ต่างกันเลยมันต่างกันเลยค่ะชัด
ค่ะ